สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยุติสัญญาบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ช่อง 7 ประกาศยุติสัญญาบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์หลังมีข่าวปมร้อนรางวัลที่ 1 ทิพย์ จากกรณีเพจ CH7HD โพสต์ข้อความว่าการยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิ์ยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และก่อนหน้านี้นั้นบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ไลฟ์สดร่วมกับณวัฒน์ อิสระไกรศีลเพื่อแถลงชี้แจงกรณีดังกล่าวให้ชัดเจน โดยสรุปยอมรับไม่ได้ถูกหวยรางวัลที่ 1 ยอมรับได้เงินหลักแสน ให้โพสต์สร้างกระแส โดยอยากขอโทษสังคม อยากขอโอกาส รู้สึกเป็นเหมือนแพ้รับบาป เหมือนโดนหลอก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ